ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ตอน เหรียญหลวงปู่สวงเสด็จ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง รูปสักการะของหลวงพ่อ หลวงปู่ใดๆ ไม่ว่าท่าน จะเช่ามาจากที่วัดไหน หรือว่าใครให้ท่านมา หรือว่าท่านเก็บได้ก็ตาม ขอให้เรามีจิตศรัทธาเชื่อมั่น ในรูปสักการะนั้น แล้วท่านจะปกป้องคุ้มครองให้เราแคล้วคลาด ปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวง เสมอเหมือนดังรูปสักการะของหลวงปู่สวง หลวงปู่ เป็นอริยสงฆ์ที่ไม่เคยสร้างเหรียญใดๆเลย มีแต่บรรดาเหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายที่สร้างขึ้น แต่ในบรรดาเหรียญของหลวงปู่สวง ก็ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆและก็จะหาแท้ค่อนข้างจะยากลำบาก เพราะว่าจากการที่สร้างน้อย อย่างเช่น เหรียญเทวดาเล่นดินของหลวงปู่สวงที่โด่งดัง จากการสร้างของลุงสามารถ พระเครื่องนางรอง ซึ่งสร้างเพียงแค่ สองพัน องค์เท่านั้น วันที่ให้หลวงปู่อธิษฐานจิต หลวงปู่ก็โยนทิ้งน้ำเป็นกำกำลองคิดดูว่า
ให้อยู่กับซอเด้อให้ธุรกิจซอเจริญรุ่งเรือง
ยอดที่เหลือจะมีสักเท่าไหร่
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะลุงสามารถที่
แต่ว่า
ครับครับ
เมตตาให้
พระของหลวงปู่รุ่นนี้
รูปหล่อ ปู่มาให้
กลับมีวนเวียนอยู่ในตลาดนับเป็นแสนๆองค์
ก็กลับไปจะโชคดีปู่ให้โชคให้ลาภแล้วก็
ไปอยู่กับทีมงาน
นั่นก็แปลว่า
ยูทูบเบอร์ปู่เด้อให้เขาเจริญรุ่งเรืองทุกคนที่รับหลวงปู่ไปขออะไรก็ขอให้ได้
มีผู้ทำเลียนแบบขึ้นมา ให้ใกล้เคียงมากที่สุด
ครับ
ถึงแม้ผมเอง
ครับครับ
ผมดูก็สามารถจะบอกได้เลยว่า
ลุงสามารถไม่มีเลขอ่ะ
แท้หรือว่าเลียนแบบ แต่ท่านเชื่อไหมว่า พระเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นที่เลียนแบบ ที่ลูกของลุงลองห้อยคอ ที่ลูกลุงลองบอกว่า พ่อให้มา จากมือของหลวงปู่สวง ซึ่งจากที่ผมมองดูแล้ว เหรียญนี้ เป็นเหรียญเลียนแบบครับ แต่ทว่า ลูกชายของลุงลอง ขับรถชน จนรถเป็นเศษเหล็ก แต่ตัวเองไม่เป็นอะไรเลยถึงสองครั้ง มีอยู่แค่ครั้งเดียวที่ซี่โครงหัก นั่นคงจะเป็นเพราะว่าด้วยบารมีของหลวงปู่ และความเลื่อมใสศรัทธา ของผู้ที่นำไปบูชา ดังเช่นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านฟังในคลิปนี้ ที่ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ มีนายแพทย์ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่านายยอง ซึ่งบ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดปัตตานี มีศักดิ์เป็นหลานชายของอาจารย์นอง วัดทรายขาว จังหวัดปัตตานี เป็นพระนักปฏิบัติ และยังเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักท่านดี เป็นพระรูปหนึ่งของทางภาคใต้ ที่มีความเก่งกล้าทางวิชาอาคม ชนิดที่จะหาตัวจับได้ยากอีกรูปหนึ่ง และอาจารย์นองรูปนี้ ยังเป็นผู้ร่วมสร้างหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ กับพระครูวิสัยโสพล หรือหลวงพ่อทิมวัดช้างให้ที่โด่งดัง แล้ววัดทรายขาวเอง ก็ได้สร้างหลวงปู่ทวดขึ้นมาหลายรุ่นด้วยกัน ด้วยความใกล้ชิดกับอาจารย์นอง ทำให้นายยองเองก็มีความสนใจ ทางด้านวิชาอาคมเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังเป็นคนที่ชอบสะสมพระเครื่อง โดยเฉพาะหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นอริยสงฆ์บ้านเดียวกับนายยอง เพื่อเอาไว้พกติดตัว เป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอีกด้วย และด้วยความที่เชื่อในพุทธคุณของหลวงปู่ทวด ขณะเดียวกันนั้น ก็พยายามเสาะแสวงหาของดีในพื้นที่ ที่ตนเองอาศัยอยู่ด้วย ซึ่งในดินแดนแถบอีสาน ครูบาอาจารย์ที่นายยองให้ความเคารพ แล้วก็เชื่อในกิตติคุณของท่านมากที่สุด นั่นก็คือ หลวงปู่สวง พระยอดอภิญญา ผู้สละจากกิเลสทั้งปวง อาศัยอยู่ตามเถียงนา ตามกระท่อมร้าง และจาริกไปตลอด ไม่ได้จำวัดอยู่ที่ไหนถาวร และไม่ได้สร้างเครื่องรางของขลังใดๆแจกเลย เคยมีคนขออนุญาตหลวงปู่ เพื่อสร้างเหรียญเอาไว้สักการะบูชาติดตัว ท่านก็ตอบว่า เตอเตอเยอะโต ก็แปลว่าทำไปทำไม หลวงปู่ไม่อนุญาตให้สร้าง แต่ก็มีบางวัด ที่สร้างเสร็จแล้ว นำไปให้หลวงปู่อธิษฐานจิต ถ้าหลวงปู่อารมณ์ดี ก็จะจับให้นิดหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าวันไหนอารมณ์ไม่ดี หลวงปู่ก็จะขว้างทิ้ง เหมือนดัง เหรียญเทวดาเล่นดินที่โด่งดัง เหรียญ หรือว่ารูปสักการะของหลวงปู่ที่ได้สร้างขึ้นมานั้น จะมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ นายยองเองก็รู้ถึงกิตติศัพท์ดี จึงพยายามขวนขวาย และเสาะแสวงหาอยู่เป็นเวลานาน แต่ก็ไม่ได้สักที เพราะว่า ใครๆที่มีอยู่แล้วก็ย่อมจะหวงแหน เพื่อนำติดตัวให้คุ้มครองเวลาไปไหนมาไหน หรือไม่ ก็เก็บรักษาเอาไว้ ให้กับลูกหลานสืบต่อไป นี่เอง จึงทำให้นายยองไม่มีโอกาส ที่จะได้เหรียญของหลวงปู่มาบูชาสักที แต่ในเมื่อหาเท่าไรเท่าไรก็หาไม่ได้ เหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทร นายยอง จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากตนเองมีบุญ ขอให้บารมีของหลวงปู่ ช่วยดลบันดาลให้ตนเอง ได้เหรียญของหลวงปู่มาไว้บูชาสักเหรียญหนึ่ง จนกระทั่งนายยอง บังเอิญได้พบกับตาเกรียง หรือว่าอาจารย์จำเริญ ในช่วงที่หลวงปู่สวงละสังขารแล้ว ก็ได้นั่งคุยกันถึงเรื่องหลวงปู่สวง และเหรียญของหลวงปู่สวง พอดีกับในวันนั้น ตะเกรียง มีเหรียญของหลวงปู่สวงติดตัวมาด้วย
อันนี้ก็คือ จุดที่
จึงได้เอาให้นายยอง
หลวงปู่สวง นั่งสมาธิ เราต้องใช้เวลา
ทำให้นายยองปลื้มใจมาก
เดินมาไกลนะครับ ทั้งมุดทั้งข้าม
เพราะนายยองยอมรับเลยว่า
และช่องทางเดินที่แคบมากๆโอ้โหหอบเลยครับ
ตนนั้น เสาะแสวงหามาเป็นเวลานาน เมื่อได้รับเหรียญหลวงปู่จากตาเกรียงมาแล้ว
อันนี้เป็นบันไดที่
นายยองจึงรีบนำไปบูชาเอาไว้บนหิ้งพระ
เป็นกุฏิ
และกราบไหว้บูชาทุกวัน
และกุฏิก็ได้ผุพังไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็
ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา
อายุประมาณร้อยกว่าปีได้
และหวงแหน และต่อมาไม่นาน น้องชายของนายยองเดินทางมาเยี่ยมจากจังหวัดปัตตานี เนื่องจากคิดถึงผู้เป็นพี่ชาย ที่ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ มาเป็นเวลานานแล้ว อีกด้วยตัวน้องชายของนายยองเอง ก็เป็นคนที่นิยมชมชอบ ในพระเครื่องเหมือนกับผู้เป็นพี่ชาย จึงได้ขอชมหิ้งพระของพี่ชาย เมื่อผู้เป็นน้องชายเห็นเหรียญหลวงปู่สวง ก็รู้สึกว่าชอบใจ จึงเอ่ยปากขอจากพี่ชายทันที เมื่อนายยองได้ฟัง ขนาดน้องชายเอ่ยปากขอ ด้วยความที่รักน้องชายคนนี้มาก จึงคิดว่าตนเองอยู่ที่นี่ คงจะมีโอกาสหาใหม่ได้ จึงตัดสินใจให้น้องชาย แม้ว่าจะรู้สึกว่าเสียดายเพียงใดก็ตาม เพราะว่า กว่าที่ตนเองจะหามาได้ มันช่างยากเย็นเสียเหลือเกิน แต่หลังจากที่น้องชายเดินทางกลับจังหวัดปัตตานีไปพร้อมกับเหรียญหลวงปู่สวง
เข้าใจรับรู้ธรรมะแล้ว
นายยองก็ยังอธิษฐานจิต ขอเหรียญจากหลวงปู่สวงทุกครั้ง หลังจากที่สวดมนต์ไหว้พระเสร็จ นายยองจะอธิษฐานขอต่อหลวงปู่สวงทุกครั้ง และก็ได้ปฏิบัติแบบนี้มาตลอด มิได้ขาด เรียกว่า ปฏิบัติอย่างเสมอต้นเสมอปลาย แต่อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่นายยองอยู่บ้านคนเดียว เห็นว่าในห้องนอน มีหนังสือและข้าวของต่างๆวางไว้อย่างระเกะระกะ นายยองจึงจัดการทำความสะอาดห้องนอน โดยหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาทีละฉบับ ทำการปัดเช็ด กวาดถูเช็ดฝุ่น ที่จับเกาะเป็นคราบหนาจนสะอาด แล้วนำมาจัดเรียงใหม่ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีเศษฝุ่นหลงเหลือแม้แต่เพียงนิดเดียว และเมื่อจัดข้าวของเรียบร้อยแล้ว นายยองก็ยืนขึ้น แล้วก็ชื่นชมฝีมือการจัดห้องของตัวเอง และแล้ว สายตาก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง ที่เหมือนกับที่เขาอยากได้ พร้อมกับอุทานขึ้นมาว่า นั่นอะไร วางอยู่บนกองหนังสือพิมพ์ ที่เก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อนายยองเดินเข้าไปดูใกล้ๆเขาถึงกับประหลาดใจมาก เพราะว่าสิ่งของที่วางอยู่บนกองหนังสือพิมพ์ เป็นเหรียญของหลวงปู่สวง ซึ่งเหมือนกับเหรียญที่นายยองให้น้องชายไป มหัศจรรย์มากๆที่จู่ๆก็มีเหรียญของหลวงปู่สวง มาวางอยู่บนกองหนังสือพิมพ์ แล้วเหรียญนี้ มาได้อย่างไร ในเมื่อเขาเป็นคนจัดหนังสือพิมพ์เองกับมือของตัวเอง แล้วเหรียญของหลวงปู่สวง มาได้อย่างไร แล้วในห้องนี้ ก็มีเขาอยู่ในห้องนี้เพียงคนเดียว นอกจากเหรียญ ที่ได้ให้น้องชายไปแล้ว ในบ้านนี้รับรองได้ว่า ไม่มีเหรียญของหลวงปู่อีกเลย มหัศจรรย์จริงๆเหรียญหลวงปู่มาได้อย่างไร ถ้าไม่ใช่ เพราะว่าแรงอธิษฐาน จนทำให้หลวงปู่ บันดาลเหรียญมาให้แล้ว จะเป็นอะไรได้อีก นี่คืออภินิหารที่เกิดจากความศรัทธาและความเลื่อมใส ที่ในยองมีต่อหลวงปู่สวง ซึ่งผมจะกล่าวเสมอเลยว่า เมื่อท่าน มีความศรัทธาแล้ว อภินิหาร จะเกิดกับตัวท่านเอง ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น จริงหรือไม่นั้น ถ้าหากว่าท่านอยากรู้ ท่านจะต้องสร้างความศรัทธา ที่เกิดจากใจของท่าน แล้วท่าน จะได้รับคำตอบ ไม่ช้าก็เร็ว อิริเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ